มาแล้วครับ สวัสดีท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ลุงมานีพาน้องๆมาดู นะครับการแก้ทาง เราจะทำการแก้ทางเจ้าตัวนี้กันวันนี้ ก็เป็นมิลิมนะครับเราจะแก้ทางมิลิม max กันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะแก้ทางมันได้ยังไงนะครับแล้วก็ต้อง ใช้ตัวไหนไปแก้นะครับถึงจะสามารถเอาชนะเจ้า มิลิม ตัวนี้ได้นะฮะ ตีตั้งสองล้านแปดนะครับเลือดสิบสามล้านนะครับแถม ตัวยืนโหดๆก็เป็นบอสจระเข้ใส่เกียร์เจ็ดดาวนะครับ แล้วก็เจ้าตัวไทกะ นี่นะครับ ที่เป็นปัญหาคือไปสู้ทีไรเนี่ยแพ้ทุกทีนะครับทีมนี้ก็เซตมาเซตเดียวนะ เขาตั้งมาเซตเดียวก็เป็นมูลดุริยางค์นะครับ เจสสิก้า นะครับ มิลิม บอสเค แล้วก็ไทกะนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับว่า ใส่ตัวอะไรลุงทำยังไงนะครับถึงสามารถแก้ทาง ทีมแบบนี้ได้นะครับมาดูกันนะครับ เชิญครับ ฟึบ นี่คือ ลุงมานีตี พี วี พี มาแล้วก็มาเจอทีมนี้ตอนแรกว่าจะหลบนะครับ ว่าจะใช้เงินหลบแต่ไปไปมาๆ คือขอลองทีมของตัวเองสักนิดนึง เนื่องจากว่าเราหลบตลอดเลยนะครับเวลาเจอมิลิมเนี่ยนะ ตอนนี้ก็เลย พอ แก้ทางได้ก็เลยอยากจะให้น้องๆได้เห็นกันนะครับว่า มันทำอย่างไรนะครับถึงจะชนะได้นะตัวนี้ คือตอนนี้ไอเทมไปแล้วสองนะครับ ไฟไปแล้วอมตะไปแล้วนะ เอาแล้วครับเขาพัดมานะครับเรายังเหลือพัดอยู่หนึ่งชิ้นเท่านั้น นี่นะ พัดกลับไปนะครับ แล้วก็เจอบอสเค ยืนนะฮะตัวบินลุงก็ วิ่งไปแล้วนะครับสามตัวนะครับโจมตีอัดใหญ่เลย แล้วตอนนี้เขาดันเราไม่ได้ด้วยนะครับ นี่ครับ จุดที่สำคัญเลยนะครับ ที่เห็นเห็นจากการแข่งมาสักครู่นี้นะครับ ที่เห็นเห็นเลยก็คือ ลองดูนะฮะดูตรงนี้นะครับ ก็คือเมื่อเรากด Ranger ออกมาแล้วเนี่ยนะครับกดสลับทีมปุ๊บอะไรเนี่ยก็ปกติใช่ไหมครับ นะ ก็ปกติแม้ ทีมเราก็ยังสะสมตัวได้เรื่อยๆนะครับ ส่วน เห็นไหมครับเขาใช้ไอเทมอมตะแล้วนะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้ลุงยังไม่ได้กดอะไรเลยนะแต่ว่าทีมเราเริ่มโดนครับ ก็กด ไฟลงไปก่อนนิดนึง นะครับ ทีมเราเริ่มโดนเห็นไหมฮะกองหน้าหายมาแล้ว แล้วเขาฟีดมาแล้วอันนี้ลุงก็ต้องกดอมตะ เสร็จแล้วตอนที่ช่วงที่เขาเดินนะครับนี่นี่นี่ ช่วงที่เขากำลังเริ่มเดิน ลุงยังไม่พัดนะครับลุงกดแช่เข้าไปนิดนึงดึงเข้าไปนิดนึงแล้วตรงเนี้ยพอเริ่มสะสมตัวได้นิดนึงตรงเนี้ยเองครับจุดเปลี่ยน สะสมตัวได้นิดนึงถึงกดพัดออกไปนะครับ และทำให้เรา ได้พื้นที่ในการตีหรือ ยื้อพื้นที่ได้นานนะครับ ยื้อให้ตัวบินเข้าไปตีป้อมเขาได้ โดยเอา ออก พวกตัวแท้งที่อึดๆนะครับ ไปยันไว้ให้เยอะๆนะ ยืดระยะให้เจ้าตัวบินนะได้ไปตีป้อมนั่นเองนะครับ ซึ่งฝั่งนู้นนะไม่มีนะครับไม่มีตัว กันบินที่ไม่มีตัวกันบินเลยนะครับก็เลยโดนนะครับ อ้าวแล้วไปดูอีกหนึ่งทีม ทีมที่จะให้ดูก็คือทีมข้างบนนี้นะเลเวลสามสิบแปด ทีมนี้ทีมป้องกันก็ จะเป็นเจ้ารีวายนะครับ แม็กด้วยนะแม็กบอกกันก่อนโมแม็กโจมตีห้าล้านนะครับเลือดอยู่ที่ ห้าสิบสี่ล้าน กว่าๆนะครับ และก็เจ้าบราวนักมายากลสุดอัศจรรย์อันนี้ธาตุแสงนี่ แปดสิบล้านนะครับเลือดใส่เกียร์เจ็ดดาวนะครับ ทั้งคู่นี่ใส่เกียร์เจ็ดดาวเกียร์พิเศษอันนี้ก็สองชิ้นกันเลยนะ นะครับแถมมีตัวบินตัวนี้ซึ่งเป็นเอ็ดเวิร์ด แม็กอีกต่างหากนะครับแม็กปุ๊บก็จะทำให้ลด การออก Ranger ครึ่งหนึ่งจากสิบสองวิเหลือหกวินาทีนะครับ อันนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นตัวบินแล้วก็ตัวการบินผีจีน เอ้ยมูลดุริยางอีกหนึ่งตัวนะนี่ทีมป้องกันเขาเป็นอย่างนี้นะครับ เอาละครับ เราจะชนะ ตัวบินที่ max max ขนาดนี้ได้อย่างไรนะครับแล้วก็มี speed ในการวิ่ง ความเร็วการเคลื่อนที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับ สามสิบแปดบวกเก้าสิบหกก็เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะ นี่นะ ตัวนี้ก็โหด นี่ โจมตี สี่พันเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังชีวิตห้าร้อย ต้านทักษะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยโอ้โห เอาละครับ มาดูนะครับ ว่าทำอย่างไรถึงชนะเอาทีมนี้ อยู่นะฮะ ไปครับ ฟึบ อ่าดูกันช้าๆนะครับ ไม่ไม่ไม่เร่งให้นะครับ อันนี้เป็นกรณีศึกษาเกี่ยวกับ LINE Rangers เลยนะครับ ทุกครั้งที่เล่นก็จะต้องศึกษาทีมตัวเองว่ามันตรงไหน เท่าที่เห็นนะครับตัวที่ยืนไม่อยู่ก็คือโจรสลัด ตายหมดเลยแล้วแล้วก็โดนตัวบินกด ป้อมอย่างหนักถึงสี่ตัวนะครับตรงนี้ก็ต้องกด item พัดก่อนนะเห็นจะเห็นว่าเขาแช่มาก่อนนะ เขาแช่มาปุ๊บแล้วเราก็ พัดกลับไปนะครับ และ Ranger ก็เริ่มเยอะนะ จะเห็นว่าตรงนี้ Ranger เริ่มเยอะลุงก็เลยไปแช่บ้านเลยนะครับ ลุงก็เลยไปแช่บ้าน เพื่อ ไม่ให้พื้นที่เขานะ ตัวบินเขากำลังเดินกลับไป เดินกลับไปก็จริงนะครับ แต่ก็โดนตัวกันบินตีอยู่ ตีไม่เข้าด้วยตีไม่ตายด้วยตีพลาดพลาดพลาดอยู่นะ ว่าทางบ้านเขาอะแย่กว่าเรานะครับ ของลุงตีปับปับปับเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ อ้าวเดี๋ยวมาดูพลังการโจมตีนะครับ ระหว่างทีมเขากับทีมลุงนะ ตัวบิน ตัวบินของเขาตัวนี้ตีอยู่ที่แปดแสน นะครับ เลือดสามล้าน ส่วนตัวบินตัวนี้ตีอยู่ที่หนึ่งล้าน ความเร็วการเคลื่อนที่ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับก็ถือว่าไม่เร็วมากนะ สามสิบแปดบวกเก้าสิบหกก็คือหนึ่งร้อย สามสิบสี่ ส่วนตัวบินอีกตัวหนึ่งก็ความเร็วการเคลื่อนที่ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย หกสิบเก้า อ่ะอันนี้เร็ว อันนี้น่าจะเท่ากัน นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูของลุงกัน ของลุงมานี ตัวบินจะอยู่ที่ อ่า ปึ๊บ ใส่เกียร์เหมือนกันดิ ความเร็วการเคลื่อนที่ของลุงจะอยู่ที่หนึ่งร้อย หกสิบสามเองน้อยกว่าเขาอีกนะ แต่ว่าความเร็วการโจมตีบวกเพิ่มนะครับจากเก้าสิบเก้าบวกอีกหกสิบสี่นะฮะก็ก็พอกันเพราะเกียร์เหมือนกันนะครับ แต่ การตีนะครับ ของลุงตีล้านสอง ตีล้านสองนะครับ เยอะกว่านะครับเพราะของลุงหนึ่ง หนึ่งสี่ห้านะครับไม่ใช่หนึ่งสี่ศูนย์นะฮะของลุงหนึ่งสี่ห้านะครับเลเวล แล้วก็ตัวการบินก็เท่านี้นะครับ นี่ ก็วันนี้ ลุกขึ้นมาปุ๊บนะครับ พอมาดูเอ๊ะมีคนมาตีทีมเราสองรอบแพ้นะครับหลังจากที่เซต ทีมป้องกันใหม่โดยการเอาโจรสลัดขึ้นมาช่วย เป็นตัวช่วยช่วยทำ damage ซึ่งมันเป็นตัว max แล้วมันออกเร็วนะ นะครับมันเป็นตัว max แล้วมันออกเร็ว หกจุดห้า นะครับก็เลยเอามันขึ้นมาช่วย เสร็จแล้วเนี่ยพอใช้ทีมนี้ปุ๊บเนี่ย ดีขึ้นครับ มีคนมาตีแล้วแพ้เราสองครั้งเลยติดๆเลยนะครับหลังจากที่ลุง นี่นะครับตรงนี้สามชั่วโมงที่แล้วเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยมีคนญี่ปุ่นด้วยนะ ซึ่งทีมของเขาก็ เอล ห้าสิบหกนะครับน้อง เขาแพ้เราได้ยังไง นะครับ ถึงขนาด ชิโนสุเกะ max เออ รีวาย max เอเรน max นะฮะ เขาตั้งมาสามตัวครับแล้วมาตีเราเอาอยากดูไหมทีมนี้ max สามตัวนะ อยากดูไหมเอาไปดูนะครับ เขาตั้งมาสามตัว max สามตัวนะฮะ ชิโน สุเกะ max นี่ครับ กว่าเขาจะออกตัว โดนเราดัน ตั้งนานนะครับ เอออันนี้ลุงก็เพิ่งดูพร้อมๆกับน้องนะ กว่าเขาจะออกตัว Ranger เนี่ย อ่ะ ฝั่งลุงกดอมตะเฉยกดทำไมวะเออจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นลุงอ่ะก็แค่ออกไปไปเรื่อยๆเนาะ โอ้โหนี่ครับโดนตัวบินตีโอ้ คือฝั่งเขาไม่ยอมกดออก Ranger หรือหลับหลับหรือทำอะไรเผลออะไรอยู่เปล่านะฮะ คือมาถึงปุ๊บเนี่ยยังไม่ได้กดนะอาจจะไปละอัพแร่หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวดู อีกรอบหนึ่งนะครับนี่นี่ อะไรครับเนี่ย L สามสิบแปด อ่ะมาถึงอัพแร่สามเวลอ๋อ มาถึงอัพแร่สามเวลครับไม่ยอมกดออกก่อนครับอย่างนี้ก็จบนะฮะ อันนี้ก็ฝากน้องๆนะครับ อันนี้จำไว้เลยนะครับ ไม่ต้องอัพแร่นะครับ ตอนแรก มาถึงก็คือให้ออก Ranger ก่อนนะครับ แล้วค่อยอัพแร่ตอนตอนที่ เอ่อ แร่มันเหลือ อืม เดี๋ยวมันก็มีจังหวะอัพแร่เองนะ โอ้โห อันนี้เป็นอีกทีมนึง เออ อันนี้ดูผิด เดี๋ยวเดี๋ยวขออภัย นี่กลับก่อนแล้วกัน นี่อีกทีมหนึ่งนะ ต้องดูทีมเมื่อกี้นี้ก่อน ทีมญี่ปุ่น ห้าหก เออ แอล ห้าหก นะครับ อันนี้ อันนี้ นี่ครับ